ยังมีคนนอน ดึกเหมือนกับผมเลยแต่ผมตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วจะตีสามแล้ว วันนี้เรามีนัดกันที่กระทิงลายพัทยานะครับเพราะว่า ศูนย์พระเครื่องเนี่ย วัน ศุกร์กับวันอาทิตย์จะเยอะมาก ที่บางละมุงพัทยา วัดกระทิงลายนะครับอยู่ตรงข้ามศูนย์โตโยต้า ก็ถ้ามาจากชลบุรีนี่ก็จะอยู่ซ้ายมือ เลยสะพานแยกไประยองก็ ประมาณร้อยเมตรก็จะเจอวัดกระทิงลายอยู่ซ้ายมือ นะครับ ก็ไปเห็นก็จะพบเห็นรถทั้งพ่อค้าทั้ง ผู้ที่มาเช่าพระนี่จอดเต็มไปหมดเลยนะครับ หนาแน่นกันมากเฉพาะวันศุกร์กับวันอาทิตย์ แต่วันจันทร์ นะครับถึงวันพฤหัสแล้วก็เสาร์เนี่ย ก็จะมีทั้งผู้ที่จะมาเช่าพระผู้นิยมศรัทธาพระเครื่องเครื่องรางของขลังพระบูชาพระคณาจารย์ทั่วประเทศเนี่ยก็จะมากัน นะครับ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้า ที่ เรียกว่าคุณพ่อค้าดีกว่าเพราะว่าแต่ละท่านผมสังเกตดูนี่เขา เขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ดีมากคืออย่างหนึ่งก็คือการที่เขา พูดจาหรืออะไรออกมาจะสุภาพมากนะครับ ผมไม่กล้าเรียกคำว่าพ่อค้าเรียกว่า ผู้ให้บูชา พระเครื่องแต่ท่าน นะครับบางทีลูกค้า อาจจะมาเช่าพระเนี่ยไม่ค่อยมีแต่ว่าเช่ากันเองซิก็เยอะนะครับก็เช่ากันเองแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีฐานะที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ในระดับที่ ปานกลางถึงระดับสูงนะครับ ที่มาปล่อยพระเครื่องที่กระทิงลายนี้ เพราะแต่ละท่านนั้นวุฒิการศึกษาวุฒิฐานะ อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ธรรมดาและการพูดการจานี้ก็สุภาพเรียบร้อยเป็นอย่างมาก เป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับมีความอดอ้อมอารีแก่กัน ถ้าใครยังไม่เคยมากระทิงลายมาสัมผัสศูนย์พระกระทิงลายก็ กราบเรียนเชิญมาได้นะครับ ที่นี่นะครับมาเที่ยวก็ได้มาดูดูพระ มีหลายร้านหลายร้านจะเอาพระอะไรเครื่องรางอะไรมีหมดนะครับกระทิงลาย เรียกว่าพันทิพย์งามวงวานนี่สู้ไม่ได้เลย ที่ไหนก็สู้ไม่ได้ นี่คือศูนย์พระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกก็คือวัดกระทิงลาย ที่อำเภอบางละมุงตำบลหนองปลือนะครับจังหวัดชลบุรี นะครับอยู่ตรงข้ามศูนย์โตโยต้านะครับเลยแยกกระทิงลายมาสักร้อยเมตรท่านก็สังเกตซ้ายมือจะเห็นรถจอดเป็นแถวเต็มไปหมดนะทั้งในวัดทั้งนอกวัดนะครับ ตัวผมเองก็จะไปในวันนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะครับเพราะว่า ผู้ที่จะมาเช่าพระเนี่ย จะมีมาช่วงเช้าอาจจะเป็นผู้ที่ ตื่นขึ้นมาเช้าๆอย่างเราเงี้ยนะครับอย่าหรือตื่นมาออกกำลังกายเงี้ยก็จะแวะมาดูมาเช่าก็จะเยอะมากวันนี้ส่วนค่าแผงเนี่ยคิดโต๊ะละยี่สิบบาทถูกมากนะครับเพราะว่า ทาง กระทิงลายเนี่ยเขาไม่ได้มีการคิด เอาเงินกับ พ่อค้าแม่ค้า โหดอะไรในนี้คือเหมือนกับทำบุญแหละนะโต๊ะหนึ่งเนี่ยเราก็วางพระได้เยอะนะครับเป็นโต๊ะที่ใหญ่พอสมควรนะนั่งได้สี่คนนะแล้วก็โต๊ะนั้นเนี่ยก็คือยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็มากันกับคงกับข้าวก็อร่อยนะไม่ว่าแต่ตอนเช้าใครอยากจะทานไข่ลวกอ่า อะไรนะโอวัลตินไข่ลวกกาแฟ อะไรก็มี อาหารตามสั่งก็มีโอ้มี ชิกบับมีอะไรมีข้าวขาหมูมีหมูแดง มีก๋วยเตี๋ยวมีหลายๆอย่างเลยที่นี่มาเลยครับมีครบสรรแน่นอนสะดวกสบายและก็สะอาดมากเพราะว่าร่มรื่นเป็นวัดนะครับวัดกระทิงลายนี้เป็นวัดแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้มาเยี่ยมเยียนมาถ่ายรูปมาเคารพบูชาได้เพราะว่าก็สวยงามนะครับสวยงามแล้วก็จะพบผู้ที่เป็นบรรดาศรัทธาพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากที่ ศูนย์พระเครื่องตะวันออกกระทิงลายพัทยานะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปผมจะไล่ ในช่วงเช้าที่ไปถึงกระทิงลายแล้วก็วางแผงวางพระเนี่ยผมยังไม่เคยไป กระทิงลายนะคราวนี้ก็คือจะไปกระทิงลาย ผมมีความรู้สึกว่าตอนที่ผมไปครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันมีความรู้สึกแตกต่างจากการที่ไปงามวงวานที่ผมได้เคยไลฟ์สดบอกทุกท่านนะไอไปพันทิพย์งามวงวานเนี่ยมันไม่เช่ากันนะพระย่อยพระหลักพระหาอะไรมันก็ไม่เช่านะครับทีนี้ ถ้ามากระทิงลายนี่อู้เช่าหมดบางทีพระย่อยเขาเหมาเลยมามาเหมากันแล้วก็เอาไปปล่อยต่ออย่างเงี้ยมันเป็นธุรกิจหรือมันเป็นความศรัทธาที่ ที่ที่สามารถที่จะต่อยอดกันได้นะบางคนก็เหมาองค์ละยี่สิบสี่สิบไปปล่อยต่อองค์ละสามร้อยห้าร้อยตรงนั้นแหละก็คือค้าขายหมุนเวียนกันในนั้นก็คือเงินทองไม่รั่วไหลนะครับก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านี่จะเยอะเยอะมากเลยแล้วก็แต่ละคนนี่มีฐานะเช่าพระระดับเป็นล้านเป็นแสนไม่ใช่เหมือนพันทิพย์งามวงวานเงียบสงัดนะครับเหมือนป่าวิเวกอโศก วังเวงวิเวกเหวิงหวางยังไงไม่รู้ <laughs> เราก็ไม่ค่อยเช่าคนประกาศรับเช่าทุกวันนี้ไม่เช่าหรอกเชื่อผม แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดมันเขาดูพระไม่เป็นพิจารณาพระไม่เป็น เขาจะมาเช่าพระเราไม่มีทางนะครับไม่มีทาง แล้วก็วันนี้ก็ตีสาม ผมก็ว่าจะไปทานไข่ลวกแต่ไข่ลวกที่นั่นยังไม่ทำก็เลย ลวกเองนะครับตอนนี้ก็ กาแฟเช้านะครับก็สำหรับทุกท่านวันนี้นะครับก็ สำหรับเหตุการณ์บ้านเมืองของเราในปัจจุบันนี้มันก็สงบปกติเนาะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงตามชายแดนบ้านผมอยู่ ชายแดนนะครับเมืองบูรพา แล้วก็ อยู่ติดกับทางประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละ จริงๆแล้วสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีประเทศนะ พวกนี้นะครับพวกบรรพบุรุษของเราเนี่ยมีทั้งขอมมอญมีทั้ง ขอมมีอาณาจักรยิ่งใหญ่มากเป็นอาณาจักรเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นอารยธรรมของเราเลยขอมขอมกับเขมรไม่ใช่ ชาติเดียวกันนะขอมเขมรกัมพูชาแคนโบเดียเขมรนี่ก็คือ มันจะมีสามชื่อเขมรมีชื่อว่าเขมรกัมพูชากัมพูชาแล้วก็แคนโบเดียนะชื่อเขาเยอะมาก ก็เหมือนกันแหละนะครับไทยเราก็มีไทยแล้วก็ไทยแลนด์นะฮะแต่ก่อนก็ชื่อสยามนะสมัยก่อนก็ชื่อสยามหรือทาง เขมรเขาเรียกเราว่าเสียมพวกเสียมซิมนะฮะออกถ้าออกออกออกเป็นภาษาเขียนก็เสียมออกเป็นภาษาพูดก็ซิมนะครับนั่นก็คือไทยแล้วทีนี้ พวกเขาเหล่านี้นะครับเป็นชนชั้นที่แรงงานนะครับสร้างพวกนครวัดนครธมปราสาทบายนอะไรต่างๆเนี่ย ร่วมกับสวยที่เป็นคนดูแลกำกับเลี้ยงช้างพวกสวยนะครับแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของเรานั่นแหละเราไม่ต้องไปไอ้นี่หรอกมันเป็นญาติพี่น้องกันแต่ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนนะแต่คือชาติไทยเรานี่โอ้ไทยหรือไทยดำไทย โอ้อะไรต่างๆจีนอินเดีย มาเล อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยบรรพบุรุษทั้งนั้นแหละนะครับสมัยแต่ก่อนรวมกันเป็นราชอาณาจักรเมื่อยุคสมัยทวารวดีสมัยพระนางจามเทวีเงี้ยมันยังไม่มีเมืองไอ้มันยังไม่มีประเทศขึ้นมามันมีแต่เมืองเมืองเมืองละโวเมืองหริพุนชัยเงี้ยพระนางจามเทวีเป็นธิดาจากละโวขึ้นครองราชหริพุนชัยเงี้ยนะครับ โปรดให้เข้าใจไว้นะครับว่าผมเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเขมรกับขอมนี่คนละอย่างกันนะครับเขมรก็คือเขมรนะครับเป็นชนชั้นทาสชนชั้นแรงงานนะครับร่วมกับสวยนะครับสร้างเขาเรียกว่าสร้างปราสาทที่มีความมหัศจรรย์ที่สุดนะครับเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ระดับโลกเลยนะครับนั่นนะครับให้เข้าใจประวัติศาสตร์ของเรานั้นนะครับถูก สั่นคลอนเขาเรียกว่าถูกการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกการบันทึกไว้โดย นักล่าอาณานิคมนะครับประเทศล่าอาณานิคมก็คือฝรั่งเศสก็คือ นักวิชาการท่านยอสเซเดเนี่ย รู้สึกว่าท่านเขียนประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์เขมรโดยใช้จินตนาการนะเขมรเนี่ยเขาบอกว่ามีภูมิรากฐานเกิดมาจากพญานาคกับมนุษย์มีอะไรกันแล้วก็อะไรลักษณะนี้ผมว่ามันไม่ใช่มันมันจะดูเวอร์เกินไปที่ฝรั่งจะมาเขียนอย่างนี้นะครับก็คือหาภูมิชาติกำเนิดวัฒนธรรมของเขมรไม่เจอมันจะไปเจอได้ยังไงนะครับเพราะตอนตอนนั้นนะคือวัฒนธรรมของเราเนี่ยมันหลอมรวมกันหมดเป็นของขอมอันเดียวในสมัยทวารวดีนะครับทีนี้ เมื่อมันหาไม่เจอมันก็จินตนาการนะว่า ต้นกำเนิดของเขมรเนี่ยมีอะไรกับพญานาคแล้วก็ได้เกิดปฏิสนธิกันขึ้นมาแล้วก็เป็นเขมรนั่นไม่ใช่แต่จริงๆก็คือเขมรเนี่ยตั้งแต่ สมัยที่ เป็นเขมรพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนี่ก็คือเรืองอำนาจที่สุดพอสิ้นสุดจากท่านสมัยนั้นแล้วก็ มาตอนหลังเนี่ยนะครับก็คือ ชนชั้นทาสอีก ก็เป็นเขมรนั่นแหละก็คือพระเจ้าแตงหวานนะฮะตะเซาะประแอมนะครับเขาก็เรียกว่า ภาษาขอมนี่เขาเรียกว่าตะเซาะประแอมนะครับก็คือในแตงหวานทำการก่อกบฏแล้วก็ ทำการยึดนะครับ ยึดราชสมบัติครองราชนะฮะในแตงหวานนะครับแล้วทีนี้ เขมรกับขอมนี่ไม่ใช่ชาติเดียวกันนะไม่ใช่ ไม่ใช่คนวัฒนไม่ใช่ชาติเดียวกันเออไม่ใช่ชนชาติเดียวกันนะ ให้เข้าใจนะทุกคนมักจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยเขมรก็คือขอมนะขอมคือไม่ไม่ใช่ นะครับขอมนี่ต้นอารยธรรมวัฒนธรรมเลย ภาษาปัจจุบันนี้ที่เป็นภาษารากศัพท์ภาษาราชาศัพท์ไตรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเขนยเสด็จเนี่ย มันเป็นภาษาขอมนะเขนยนี่ก็คือแปลว่าหมอนเสด็จนี่ก็คือแปลว่าไปนะครับเสวยแปลว่ากินอันนี้นะครับ อะไรลักษณะทำนองเนี่ยแต่ก่อนขอมนี่ก็คือ ภาษาไทยเราเนี่ยคือพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยคิดประดิษฐ์และคิดค้นจากรากฐานนี่คือภาษาขอมนี่แหละมาเป็นภาษาไทยแล้วต่อมาเมื่อเป็นอักษรไทยแล้วก็ผู้ที่คิดประดิษฐ์วรรณยุกต์พยัญชนะต่อมาก็คือพระ เขาเรียกว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยหรือพระยาลิไทยผู้ที่สร้างพระชุดในเบญจภาคีเป็นอัญมณีอันดับหนึ่งของประเทศไทยพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกนกนั่นเองนั่นก็คือ ผู้ที่สร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดานั่นก็คือท่าน พระมหาธรรมราชาพระยาลิไทยเป็นพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยราชวงศ์พระร่วงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ก็ผมก็จะเตรียมตัวไปกระทิงลายตื่นเต้นเพราะว่า บางคนเขาก็เกษียณมานะไม่มีการไม่มีงานทำก็คือ มีฐานะนะเป็นเจ้าของโรงแรมมีที่ดินเป็นร้อยร้อยไร่เลยเรียกว่าที่ดินเขตนี้ท่านไม่ต้องพูดถึงขายเป็นตารางวาเลยครับแล้วทีนี้ก็มานั่งกัน ก็คือเหมือนกับมาคบค้าสมาคมมาพูดคุยหาเพื่อนนะนะแล้วก็แต่ละคนมีฐานะทั้งนั้นก็คือรวยระดับเป็นหมื่นล้านพันล้านเลยมานั่งกันเป็นพ่อค้านี่อย่าอย่าไปกระทิงลายนี่ท่านมาดูเลยถ้าท่านไม่เชื่อผมไม่มีหรอกอีเลเคคากไปเนี่ยหรือสเปสปะก็เลยเกรงวลาดไปไม่มีมีแต่แบบว่าวุฒิฐานะอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหแต่ละท่านเนี่ยนะครับแล้วเช่าพระเราเนี่ยเล่นเหมากันทั้งแผงผมโดนเหมาไป สี่หมื่นห้าพัน ไปครั้งแรกโดนเหมา สี่หมื่นห้าพัน เลยผมประทับใจมากนะครับแล้วก็ พระหลักๆก็อยู่ในการต่อรองซึ่ง จะปล่อยอยู่ก็ ราคายังไม่ถึงเกณฑ์ที่เราจะปล่อยวันนี้ก็ถ้าเจอกันก็จะไปเจรจาครั้งหนึ่งขอเพิ่มเขาอีกหน่อยแล้วก็เราก็จะปล่อยนะครับในราคาที่เขาพอใจพึงพอใจระหว่างกันและกันนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่วันหยุดไม่ได้ไปไหนก็ เชิญมาที่กระทิงลายได้กระทิงลายถามว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรง ถ้ามาจากศรีราชาชลบุรีนี้จะอยู่ซ้ายมือเลยแยกกระทิงลายมาร้อยเมตรนะครับให้ท่านสังเกตซ้ายมือเนี่ยจะมีรถจอดเป็นแถวเลยนะครับแล้วก็ทั้งข้างในข้างนอกรถเยอะทั้งพ่อค้าทั้งผู้ที่มา นิยมศรัทธาพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังทั่วประเทศเนี่ยมากันนะครับมากันเยอะแยะไปหมดแล้วก็ท่านไม่ต้องกลัวห้องน้ำห้องท่าที่วัดนี้สะอาดอาหารการกินทุกอย่างดีพร้อมนะครับและบรรยากาศโปร่งโล่งสบายลมเย็นพัดโกรกไม่มีร้อนเลยนะผมนั่งแล้วพัดลมมีทุกตัวทุกที่ที่เรานั่งนะครับแต่จริงๆก็คือผมคิดว่าผมชอบมากที่นี่นะครับมันดูได้มาตรฐานดีถ้าเทียบกับศูนย์พระเครื่องต่างๆที่รับเช่าพระนะที่นี่มีการซื้อขายเช่าซื้อหาผมว่าวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยล้านนะครับวันวันหนึ่งนะครับที่กระทิงลายเนี่ยเผลอๆวันวันหนึ่งเป็นพันพันล้านได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเศรษฐกิจที่ว่าเป็นอันดับโซน เอ อันดับหนึ่งที่สุดในประเทศนี้ก็ต้องยกให้ชลบุรีพัทยาระยองนี่นะครับยิ่งระยองเนี่ย รายได้ เฉลี่ยต่อหัวเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็ทำให้พระหลวงปู่ทิมนี่มีมูลค่าสูงมีความนิยมสูงในเขตระยองนะครับฉะนั้นแล้วช่วงนี้ผมจึงเก็บพระหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันกระทิงลายในไลฟ์สดครั้งที่สองแต่ไลฟ์สดครั้งนี้ก็เตรียมตัวไปกระทิงลายกันทุกท่านตื่นกันเช้ากันทุกคนโอ้โหมากันเยอะแยะเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนแล้วตอนนี้มาฟังผมไลฟ์สดผมต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ สวัสดีครับหลวงปู่แพ้วไม่มีนะครับหลวงปู่แพ้วไม่มีต้องขออนุญาตนะครับหลวงปู่แพ้วไม่มีเออ ผมก็กำลังศึกษาหลวงปู่แพ้วอยู่นะครับก็ ยังไม่มีความรู้ในด้านนี้ไม่มีความชำนาญจึงไม่กล้าจับ อันไหนที่เราไม่รู้ไม่ชำนาญเนี่ยพอ อย่างเราทำธุรกิจค้าขายเนี่ย เรา ผมไปเช่าพระมาสี่สิบบาทนะ กองสี่สิบบาท สามองค์ หมดไปร้อยยี่สิบ แล้วคนมาเช่าต่อในราคา องค์ละสามร้อย อ่าท่านคิดดูดิผมไม่ได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าแล้วอะนะผมแป๊บเดียวเอง พระเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่าเราดูเรารู้เป็นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องยากอะไร ท่านเข้าไปที่ Google นะไม่ใช่ Google Chrome นะฮะ Google ธรรมดาเนี่ยแล้วก็เปิดที่กล้องนะครับด้านที่กล้องที่เราเวลาเรา search อะไรเนี่ยเราเปิดที่กล้องพอเปิดที่กล้องปั๊บใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะเห็น ภาพถ่ายพระของเราเนี่ยแล้วเราก็กดถ่ายกล้องปั๊บนะครับอันนี้ข้อมูลต่างๆการสร้างพระแท้ไม่แท้ดูวิธีดูยังไงมันจะมีหมดเลยเดี๋ยวนี้ระบบ เอ ไอ มันช่วยให้เราได้ สื่อสารอะไรต่างๆได้ได้ได้เยอะมากนะครับฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ผมขออนุญาตแชร์ไปที่ หลวงปู่แพ้วต้องผมต้องขออนุญาตแชร์นิดหนึ่งนะครับ เผื่อให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังกันก็ แต่โอ้ยเดี๋ยวนี้ แต่โอ้ยเดี๋ยวนี้เอ้า YouTube มีปักตะกร้าด้วยนี่ ขายของนะ
ปิดปิดไลฟ์สดไปยัง
ไม่ปิดเปิดเนี่ย เปิดมือเขาบางทีเขาว่าอะไรเขาเปิดทุกวัน
ไม่ใช่เดี๋ยวเวลาเราพูดอะมันจะเข้าไป
ก็จะพูดก็พูดธรรมดา
ก็พอจบแล้วก็ปิดไปก่อน จะรู้เรื่อง
โอเค
ปิดปิดไปก่อน
ผมต้องขอลงไลฟ์ก่อนนะครับขอขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับอีกประมาณ ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับพบกันที่กระทิงลายนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปเจอกันที่กระทิงลายพัทยานะครับ โอ้โหวันนี้คนเยอะแน่เลยครับ น่าสนุกนะครับถ้าว่างก็แวะมาเที่ยวกระทิงลายพัทยานะครับ ออยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ศูนย์ ตรงข้ามศูนย์โตโยต้าพัทยานะครับเลยแยกกระทิงลายมาประมาณร้อยเมตรให้ท่านสังเกตซ้ายมือจะเห็นวัดกระทิงลายมีรถจอดเป็นแถวยาวเลยนะครับแล้วก็ มีประชาชนมีผู้คนมาเป็นจำนวนมากนะครับ นะครับขอเชิญกราบเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับถ้าว่างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์สองนะครับ ในกระทิงลายนะครับ ไปดูบรรยากาศว่า เขามากันเยอะแยะขนาดไหนอย่างที่ผมพูดหรือไม่นะครับสำหรับไลฟ์นี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ คนดูร้อยเจ็ดสิบ